ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับฟังเค้าเอามาพูดและไผ่แก้วนะคะ เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งในฟังเค้าเอามาพูดนะคะ และเราเจอกันเป็น episode ที่ 16 แล้วนะคะ ใน episode ที่ 16 นี้เรามีชื่อว่า 7 หลุมพรางตกลงไปแล้วไม่โต ไม่ตายแต่ไม่โตใช่ไหม 7 หลุมพรางอะไรนะที่เราตกลงไปในหลุมพรางนั้นแล้วเราจะไม่โต ในวันนี้เอา 7 หลุมพรางนั้นซึ่งเป็นแนวคิดที่จะฉุดรั้งเราไม่ให้เราเติบโตนั่นเองนะคะ ได้แนวคิดนี้มาจากหนังสือ Think Smart Act Smart ค่ะ ไม่แน่ใจว่าฟังมาหรือว่าอ่านมาหรือว่าอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆไม่มีหนังสือเล่มนี้อยู่ในบ้านของตัวเองนะคะ คงจะไปเจอมาจากที่ไหนแล้วก็เอามาจดบันทึกเอาไว้ <laughs> แน่นอนแน่นอน หรือว่าฟังมานี่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้มาแบบงงๆในที่มาแต่ยังไงก็ตามเนื้อหาข้างในเนี่ยเป๊ะเวอร์แน่นอนนะคะ เอาล่ะ 7 หลุมพรางที่เราจะต้องกระโดดข้ามมันไปให้ได้ เพราะถ้าเราตกลงไปแล้วรับรองว่าไม่โตแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดคุณเลิกแนวคิดทั้ง 7 อย่างนี้ได้ รับรองว่าคุณจะเติบโตได้อย่างแท้จริงเลยทีเดียว โอ้โหแม่นะ วันนี้ก็จะมาในรูปแบบของการปูพื้นปูพื้นกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าบางคนอยากจะเติบโตในหน้าที่การงานก็ศึกษาเรื่องของวิชาการต่างๆ ศึกษาระบบต่างๆ ศึกษามาหมดเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายละมาตายกันอยู่ที่ระบบความคิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นกันที่ระบบความคิดนะคะ แต่คุณผู้ฟังคะ แต่ละคนก็ล้วนแต่จะมีความคิดผิดๆทั้งนั้นนะ ไม่มีใครหรอกที่แบบเกิดมาในโลกนี้แล้วก็จะมีความคิดถูกเป็น 100% ดังนั้นไอ้เจ้าความคิดผิดๆแบบนี้ล่ะค่ะ ที่มันจะเป็นเหมือนกำแพงที่คอยกั้นเราเอาไว้ ไม่ให้เราเจริญเติบโต ไม่ให้เราก้าวหน้า ไม่ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยงานการของเราเนี่ยมันพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดาย ในวันนี้ใหม่ก็เลยเอา 7 แนวคิดเนี้ยเอามาให้ทุกๆคนเนี่ยได้เลิกคิดในแบบนี้กันนะคะ เรามาเริ่มกันในข้อหนึ่งดีกว่า แนวคิดแรกที่ถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วคุณโตไม่ไหวแน่นอน นั่นก็คือถ้าคุณยังเป็นคนที่หลีกหนีปัญหาอยู่โตไม่ได้นะคะ หลายคนพอเจอปัญหาเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่กล้าเผชิญปัญหา ไม่กล้าเจอปัญหา ไม่กล้าที่จะเข้าไปจัดการปัญหา หรือไม่กล้าลงมือทำอะไรสักทีรู้แล้วว่ามันมีปัญหานะแต่แบบ จะทำยังไงดีนะเราขออยู่ห่างๆก่อนได้ไหมหลบหลีกเลี่ยงเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลีกหนีปัญหาไม่กล้าเผชิญปัญหาหรือไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรสักทีเนี่ยจะทำให้คุณไม่สามารถเติบโตได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือว่าเป็นเรื่องชีวิตของคุณนะคะไม่เอาวิธีการแก้มาให้ด้วยเขามีวิธีการที่จะมาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่กลัว ชอบหลีกหนีปัญหารู้สึกว่าโจทย์นี้มันยากซะเหลือเกิน ให้ทำแบบนี้ค่ะถ้ากลัวให้คิดว่าเอาล่ะ เจ้าปัญหาเนี้ยฉันจะลองทำลองแก้มันสัก10นาทีก่อน ถ้า10นาทีเนี่ยทำไม่ได้แก้ไม่ได้ฉันจะยอมแพ้มัน ให้คุณได้ลองทำก่อนค่ะถ้ากลัวให้คิดว่าลองทำสัก10นาที แล้วถ้าทำไม่ได้จะยอมแพ้มัน คุณฟังเชื่อหรือเปล่าคะว่าเพียงแค่คุณลงมือทำใน10นาทีนั้นเนี่ยรับรองได้เลยว่าคุณจะสามารถทำมันได้ไม่ดี 100% หรอกนะแต่คุณจะทำมันได้แล้วคุณก็จะไม่หลีกหนีปัญหาอีกต่อไป วันนี้นอกจากจะเอาเรื่องที่เป็นปัญหามาแล้วเราจะมีวิธีการแก้มาให้ด้วยนะคะเอาล่ะนั่นก็คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันถ้าคุณเป็นคนหลีกหนีปัญหา ต้องเผชิญปัญหานะคะอย่างที่สองค่ะหลุมพรางที่สองที่เป็นแนวคิดที่ถ้าคุณมีแล้วก็เติบโตไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือปฏิเสธความเป็นไปได้ของข้อเสนอใหม่ๆนั่นเองนะคะหลายคนค่ะที่ รู้สึกว่า ฉันทำแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ เมื่อคุณเผชิญปัญหากับ อะไรก็ตาม บางทีอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดก็คืออาจจะมีคนมาเสนอข้อเสนอแนะใหม่ๆหรือคุณอาจจะคิดออกว่าเอ๊ะถ้าฉันทำอย่างนี้ล่ะแต่เมื่อคุณเผชิญหน้ากับข้อเสนอแนะใหม่ๆหรือทางเลือกใหม่ๆเนี่ยคุณกลับรู้สึกว่าปฏิเสธความเป็นไปได้ของมันหาเหตุผลมากมายเลยเพื่อที่จะปฏิเสธมัน สาเหตุจริงๆอะค่ะเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนเลย ขี้เกียจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะฉะนั้นก็เลยปฏิเสธ ไอ้ข้อเสนอใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆซึ่งมันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง วิธีการที่เราจะแก้ไขถ้าเรารู้ว่าเวลามีข้อเสนอใหม่ๆมามีทางออกใหม่ๆมามีทางเลือกใหม่ๆมาแล้วเอ๊ะทำไมนะเราจะต้องหาเหตุผลมาปฏิเสธมันอยู่ตลอดเวลาเขาบอกว่าให้เปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เวลาที่เราเจอข้อเสนอแนะใหม่ๆเราอย่าด่วนปฏิเสธ ตั้งใจใหม่อย่าปฏิเสธให้ดูโอกาสใหม่ๆที่ อาจจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับข้อเสนอใหม่ๆนั้นก่อน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเขาบอกว่าพี่ๆทำออนไลน์ดีไหมอาหารนะทำลงออนไลน์ดีไหมถ้าเกิดเราไม่อยากทำเราก็จะมีความรู้สึกข้างในลึกๆว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากมาเปลี่ยนแปลงอ่ะเราก็จะมีเหตุผลละอ๋อในออนไลน์เหรอมันตัด เปอร์เซ็นต์เยอะจัง เงินมันไปอยู่ในนั้นนานจังอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราดูโอกาสใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นมาพร้อมมันกับทางเลือกใหม่ๆนั้นยกตัวอย่างเช่นเอาล่ะอย่างน้อยก็จะมีคนเห็นร้านเรามากขึ้นอย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสการขายได้มากขึ้นไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์ที่โดนตัดไปเยอะมันก็เป็นเสมือนว่าเราจ้างคนเพิ่มขึ้นอีก1คนหรือเงินที่เข้าไปจมอยู่ในนั้นประมาณ15วัน เราก็ถือว่าอันเนี้ยเราก็เก็บเอาไว้เป็นเงินก้อน15วันได้ทีหนึ่ง15วันได้ทีหนึ่งมันก็โอเคอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเราเนาะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณปฏิเสธความเป็นไปได้ของข้อเสนอใหม่ๆอยู่เป็นประจำเนี่ยให้คุณดูโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นพร้อมข้อเสนอนั้นด้วยเผื่อว่าคุณจะเปิดใจกับมันได้นะคะอย่างที่3ค่ะกับดักหลุมพรางอันที่3ก็คือว่า คนบางคนเนี่ยฟังความคิดเห็นของคนอื่นอย่างงมงายนั่นเอง บางคนนะก็แปลกนะคุณผู้ฟังใครพูดอะไรมันก็เชื่อหมดเลยเชื่อความคิดเห็นของคนอื่นจนไม่สามารถที่จะขบคิดปัญหาได้ด้วยตัวเอง เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยจะต้อง ถามและ จะต้อง อย่างนั้นและหาคนนั้นและหาคนนี้ตลอดเวลา ดังนั้น วิธีแก้ก็คือว่าก่อนที่จะยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยนะคะลองถามตัวเองดูก่อนว่าความคิดเห็นอันเนี้ยมีอะไรอ้างอิงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าความคิดเห็นของคนอื่นที่มันเสนอเข้ามาหรืออะไรเข้ามาเนี่ยไม่มีอะไรอ้างอิงเลยเราก็อย่าแบบไปงมงายกับมันน่ะบางคนนี่โอ้โหใครนะพูดอะไรนะคนนี้เป็นคนพูดนะยังไงยังไงก็ถูกไม่มีการผิดแน่นอนไม่ใช่ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณงมงายแบบนี้หรือกำลังเป็นแบบนี้นะคะก็จะทำให้ ชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเติบโตได้ธุรกิจคุณไม่สามารถเติบโตไปข้างหน้าได้คุณจะต้องฟังความคิดเห็นคนอื่นก็จริงแต่ว่าไม่ได้ฟังอย่างงมงายจะต้องมีเหตุผลข้ออ้างอิงเนี่ยเอามาให้ด้วยอย่านึกนะคะว่าพูดข้อนี้แล้วจะไม่มีคนเป็นอย่างนี้ไม่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะเป็นแบบนี้แน่นอนไม่ว่าจะด้วยอคติความชอบความรู้สึกศรัทธาความรู้สึกว่าเขาสำเร็จหรืออะไรก็ตามเนี่ยเวลาเขาพูดมาแล้วมันเหมือนแบบเวทมนต์อะเชื่อไปหมดเลยอันนี้ไม่ดีแน่นะคะต่อไปค่ะหลุมพรางอันที่4นั่นก็ต่อเนื่องกันมา บางคนเนี่ยนะคุณฟังเชื่อข้อสรุปอื่นๆง่ายเกินไปโดยที่ข้อสรุปนั้นอาจจะยังไม่ได้รับการพิสูจน์แล้วก็เอาข้อสรุปอันนั้นนะมาแก้ปัญหาต่างๆคือยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ย เจอปัญหา ในร้านว่าอย่างนั้นเถอะคนในร้านลูกค้ามีน้อยสมมุติไปนะคะ ก็มีข้อสรุปออกมาบอกว่าทุกๆร้านน่ะลูกค้าน้อยหมดละเพราะว่าโควิดทุกๆกิจการเลยไม่ว่าอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรหรอกใครๆเขาก็กำลังจะเจ๊งอะไรประมาณอย่างนี้ไอ้เจ้าข้อสรุปแบบนี้มันอาจจะง่ายเกินไปค่ะ ถ้าเราไปเชื่อแล้วก็ไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าในกิจการของเราเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรบ้างหรือเปล่าที่เอาล่ะแม้ว่าจะสภาวะโควิด -19 สภาวะเศรษฐกิจที่มันถดถอยลงหรือสภาวะอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันจะต้องมีสิ มีบางอย่างสิที่มันจะมีทางรอดได้ต้องมีบางหนทางสิที่มันจะทำให้ เรารอดไปได้ไม่ใช่ว่าไม่มีหนทางแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่แบบนั้นนะคะซึ่งหลายๆคนก็มักจะพูดแบบนี้ในช่วงที่เกิดวิกฤตขึ้นมา วิธีการค่ะที่เราจะไม่เชื่อข้อสรุปง่ายๆเพราะว่าบางข้อสรุปเนี่ยเกิดจากความคิดที่ผิวเผินจนเกินไปเนี่ยนะคะเราก็ต้องใช้วิธีการว่าตัวเราเองอ่ะจะต้องเพิ่มความสามารถของเราในการคิดแล้วก็ในการตัดสินใจทุกเรื่อง ให้มากขึ้น อย่ากลัวที่จะตัดสินใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจพลาดไปอีกแล้วคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังกลัวแบบนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังก็จะต้องไปเชื่อข้อสรุปต่างๆที่เขาสรุปเอาไว้ให้หรือไปเชื่อคนโน้นเชื่อคนนี้เชื่อคนนั้นสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นหลุมพรางที่ทำให้เราเจริญเติบโตช้าก็ได้เพราะว่าอันที่จริงแล้วข้อสรุปต่างๆมันอาจจะผิวเผินเกินไปหรือมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับธุรกิจของเราไม่ได้ตรงกันกับชีวิตของเราดังนั้นอย่าเชื่อข้อสรุปง่ายจนเกินไปนะคะและนี่ก็คือ4ข้อแรกค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อใน3ข้อต่อไปค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
โอ้คุณผู้ฟังคะตอนแรกคิดว่าไอ้เจ้าเรื่องของ7หลุมพรางตกลงไปแล้วไม่โตเนี่ยนะมันจะไม่ยาวนะคะสุดท้ายแล้วโอ้โหผ่านมา4ข้อนี่ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะคะมาถึงข้อที่5กันดีกว่าค่ะข้อที่5ของหลุมพรางที่ถ้าเราตกลงไปแล้วรับรองได้เลยว่าเราจะไม่โตแน่นอนนั่นก็คือ ไม่ยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าคนเราทุกคนเนี่ยนะคะมีความเคยชินค่ะความเคยชินมันจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไอ้ความเคยชินนี้แหละจะทำให้เราไม่ยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงซึ่งก็เป็นเรื่องทั่วไปเรื่องธรรมดาสามัญนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแก้ไขหรือปีนออกมาจากหลุมพรางในข้อนี้นั่นนะคือว่าคุณจะต้องบอกตัวเองว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงตัวเองเด็ดขาดแล้วก็ให้รีบเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียตั้งแต่เนิ่นๆคือเจ็บน้อยดีกว่าเจ็บนานน่ะบางคนแบบเคยชินฉันเคยทำแบบนี้แล้วฉันก็จะอยู่ตรงนี้แหละฉันก็ทำแบบนี้แหละให้ฉันไปทำอย่างอื่นนะโอ้ยมันยากมันลำบากซะเหลือเกินก็เอาเป็นว่าไม่เปลี่ยนก็ได้ทนทนอยู่ไปอย่างเงี้ย จริงๆแล้วบางทีนะคะเจ็บ น้อยก็ดีกว่าเจ็บนานรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองซะรีบเปลี่ยนซะถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่ work หลุมพรางข้อที่6ค่ะเสียพลังให้กับเรื่องจุกจิกไร้สาระมากเกินไปโอ้โหอันนี้เป็นหลุมพรางที่ น่าจะเจออยู่เรื่อยๆนะคะ การที่เราเสียพลังให้กับเรื่องจุกจิกไร้สาระมากเกินไปเนี่ยคุณผู้ฟังคะ มันส่งผลให้เราใช้ความพยายาม 80% ไปกับเรื่องจุกจิกไร้สาระแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมาเพียงแค่ 20% อันนี้คนที่ฟังพอดแคสต์คนที่ฟังอ่านหนังสืออะไรพวกนี้จะรู้นะคะ 80-20 อะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ทุ่มเทพลังไป 80% แต่ได้ผลกลับมาเพียงแค่ 20% เท่านั้นเองในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จนั้นลงทุนลงแรงไปแค่ 20% แล้วก็ได้ผลมา 80% ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเราเสียพลังให้กับเรื่องจุกจิกไร้สาระมากเกินไปค่ะลองกลับไปทบทวนลองกลับไปคิดดูว่าในชีวิตของคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าในองค์กรของคุณในธุรกิจของคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ลองกระโดดดึงออกมาจากหลุมพรางอันนั้นนะคะวิธีการนั้นก็คือว่าคิดอยู่ว่าถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วยังไม่สำเร็จเนี่ยแสดงว่าเรากำลังใช้สมองไปกับเรื่องที่มันจุกจิกเกินไปหรือเปล่า หมายความว่าสมมุติว่าเราตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าเราจะต้องสำเร็จเป็นแบบนี้เนี่ยนะ สมมุติว่าเราตั้งเป้ายอดขายของเราจะต้องได้100บาทเงี้ยแต่พอเราพยายามเต็มที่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 มากๆเลยนะยอดขายเราก็ยังอยู่แค่ 20-30 บาทเนี่ย เราต้องกลับมาทบทวนใหม่แล้วค่ะว่าไอ้วิธีที่เราพยายามเนี่ยหรือสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำอ่ะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่เรื่องจุกจิกเท่านั้นเองทำให้เราถึงได้ผลออกมาน้อยขนาดนี้ดังนั้นให้ได้คิดนะคะไหมเองก็ได้คิดด้วยเนี่ยมาทำพอดแคสต์ที่คุณฟังเนี่ยได้คิดแล้วว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราเสียพลังไปเยอะเกินไปหรือเปล่ากับเรื่องจุกจิกเกินไปจนทำให้เรื่องใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำแล้วก็ ทำให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้นมาน้อยหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนั้นก็เปลี่ยนซะพิจารณาแบบที่บอกนี่แหละค่ะง่ายดีเหมือนกันนะคะ ข้อที่7ค่ะหลุมพรางอันที่7ที่ตกลงไปแล้วรับรองได้เลยว่าเติบโตช้าแน่นอน นั่นก็คือการปิดตัวเองในโลกแคบนั่นเองค่ะ หลายๆคนหลงตัวเองนะคะ ไม่ยินดีที่จะ รับประสบการณ์ยืมประสบการณ์ของคนอื่นมาใช้เป็นประโยชน์เลยหลงตัวเองคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกแล้วสิ่งที่ตัวเองคิดมันเจ๋งที่สุดในโลกนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแบบนั้นอยู่นะคะ เมื่อ คุณอยากจะแก้ไขมีวิธีค่ะ นั่นก็คือว่าพอเจอปัญหาปั๊บจะต้องไม่รีบคิดแต่ลำพัง ให้มองดูรอบตัวก่อนค่ะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีทรัพยากรใดที่จะพอเอามาใช้ได้บ้าง หรือคุณขอความช่วยเหลือใครได้บ้าง ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในโลกแคบเสียเหลือเกินแล้วเนี่ยนะคะ ให้หาอ่านหนังสือเกี่ยวกับปัญหานั้นๆสักหน่อย หรือเปิดอินเทอร์เน็ตหาสิ่งที่มันจะมาแก้ไขเกี่ยวกับปัญหานั้นๆสักหน่อย หรือจะขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ก็ได้นะคะ นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าคุณจะต้องรู้จักใช้พลังคนอื่นเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว หมายความว่าคุณก็จะต้องหาคนที่เป็นตัวช่วยด้วย บางทีการปิดตัวเองอยู่ในโลกแคบแล้วก็คิดแบบของตัวเองหลงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเก่งมากแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางที่ถูกต้องก็ได้นะคุณผู้ฟังแล้วมันเป็นหลุมพรางหลุมใหญ่ที่สุดด้วย ดังนั้น วิธีการก็คือว่าลองปรึกษาคนอื่นบ้างลองคุยกับคนอื่นบ้างลองถามแนวคิดเขาบ้างหรืออะไรที่เราคิดแล้วมันรู้สึกว่ามันยังวนเวียนอยู่แล้วมันยังไม่ตอบโจทย์มันยังแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยนะคุณก็ลองปรึกษาคนอื่นดูเอาอันเนี้ยปัญหาเนี้ยไปลองปรึกษาคนอื่นดูใช้พลังของคนอื่นที่เขามีพลังเยอะกว่าเราดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันน่าจะช่วยคุณผู้ฟังได้มากขึ้นและนั่นก็คือ7ข้อ7หลุมพรางนะคะที่ถ้าเกิดว่าคุณตกลงไปข้างในแล้วเนี่ยรับรองได้เลยว่าไม่โตแน่นอนเดี๋ยวสรุปกันหน่อยแล้วกันนะคะหลุมพรางทั้ง7นั้นแหมมีเสียงเปิดกระดาษด้วยนะ <laughs> จดจริงๆนะหลุมพรางทั้ง7นั้นก็คือว่า หลีกหนีปัญหาค่ะวิธีแก้ก็คือลองทำก่อนสัก10นาทีถ้าไม่ได้ค่อยยอมแพ้หลุมพรางอันที่2ปฏิเสธความเป็นไปได้ของข้อเสนอแนะใหม่ๆวิธีแก้ก็คือให้เรามองหาโอกาสใหม่ๆที่มาพร้อมกับข้อเสนอแนะอันนั้นเราจะได้ยอมรับมันมากขึ้นนะคะข้อที่3คือฟังความคิดเห็นของคนอื่นอย่างงมงายวิธีแก้ก็คือให้เราตรวจสอบว่าความคิดเห็นของคนนั้นที่ให้มาเนี่ยมีข้ออ้างอิงหรือเปล่าข้อที่4ค่ะเชื่อข้อสรุปอื่นๆง่ายจนเกินไป บางข้อสรุปเกิดจากความคิดที่ผิวเผินทำให้ผลออกมาไม่ดีนะคะ วิธีการแก้ก็คือว่าเราจะต้องมีความสามารถที่จะคิดแล้วก็ตัดสินใจเองบ้างว่ามันดีหรือเปล่าใช่หรือไม่ แล้วก็อย่ากลัวที่จะตัดสินใจผิดพลาดนะคะหลุมพรางข้อที่ 5 นั่นก็คือว่าการไม่ยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ วิธีแก้ก็คือว่าให้รีบเช็คตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเสียแต่เนิ่นๆเลย เปลี่ยนตอนนี้เลย เราจะได้ไม่เจ็บนาน เจ็บน้อยๆดีกว่านะคะหลุมพรางอันที่ 6 ก็คือเสียพลังให้กับเรื่องจุกจิกไร้สาระมากเกินไปหรือเปล่า วิธีแก้ก็คือให้พิจารณาว่าถ้าเราทำอะไรไปเต็มที่แล้ว แล้วมันยังไม่สำเร็จสักที หมายความว่าเรากำลัง ยุ่งกับเรื่องจุกจิกมากเกินไปหรือเปล่า ข้อที่ 7 ค่ะหลุมพรางอันที่ 7 ก็คือปิดตัวเองในโลกแคบ หลงตัวเอง วิธีการแก้คือให้ปรึกษาคนอื่นบ้าง หัดใช้พลังของคนอื่นบ้าง และนั่นก็คือ 7 หลุมพรางนะคะ ที่คุณตกลงไปแล้วไม่โตแน่นอน ดังนั้นก็ชวนคุณผู้ฟังเนี่ยกระโดดดึงขึ้นมาจากหลุมพรางเหล่านั้น หมายเอาข้อทั้ง 7 เนี่ยนะคะ มาจากหนังสือ Think Smart Act Smart ค่ะ คิดว่าคุณผู้ฟังที่ฟังในวันนี้นะคะ ก็คงจะ ได้ฟังกันครบถ้วนกันไปแล้ว ใช่ไหมทั้งหมดนี้นะคะก็คือฟังเขาเอามาพูดใน episode นี้ค่ะ หวังว่าการฟังในวันนี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะคะ ติดตามฟังเขาเอามาพูดกันได้ทั้ง Spotify YouTube Google Podcast นะคะ เข้าไปแล้วก็ไปค้นหาฟังเขาเอามาพูด แล้วก็คลิกเลือกตอนที่ต้องการฟังได้นะคะ ชอบตอนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ฟังแล้วเป็นประโยชน์กับเพื่อนฉันแน่เลย กดแชร์ไปให้เพื่อนได้ฟังกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางไหนก็ตามนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสำหรับ episode นี้ฟังเขาเอามาพูดหมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น